ต่างชาติทึ่งเกาะของประเทศไทย นึกว่าประเทศไทยมีแต่สถานที่ที่วุ่นวาย กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ มาพบกับช่องสะท้อนไทย ช่องที่จะมาเล่ามุมมองของชาวต่างชาติ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกับประเทศไทยในมุมมองต่างๆ ต่างชาติทึ่งเกาะของประเทศไทย นึกว่าประเทศไทยมีแต่สถานที่ที่วุ่นวาย เกาะกูดหนึ่งในเกาะที่เต็มไปด้วยธรรมชาติและความเงียบสงบ เป็นเกาะที่อยู่สุดท้ายทางทิศตะวันออกของประเทศไทย ในน่านน้ำทะเลตราด และยังมีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 2 รองจากเกาะช้าง และเป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 4 ของประเทศไทยเลยทีเดียว แต่ความน่าสนใจของเกาะกูดแห่งนี้ กลับไม่ใช่ขนาดที่ใหญ่โตแต่อย่างใด เพราะทะเลของเกาะแห่งนี้มีสีสันและมนต์เสน่ห์ที่ทำให้เกาะกูดกลายเป็นสวรรค์ของคนรักทะเล ที่มักเดินทางมาสัมผัสกับความงดงามท่ามกลางวิถีชีวิตที่เรียบง่ายของชาวประมงบนเกาะกูดกันอยู่เสมอ และมีน้ำตกที่มีน้ำไหลตลอดทั้งปี ซึ่งมีทั้งหมด 3 ชั้น โดยเฉพาะชั้นล่างนั้น มีลักษณะเป็นลำธารจากน้ำตกขนาดใหญ่ ที่นักท่องเที่ยวสามารถเล่นน้ำได้อย่างปลอดภัย โดยเมื่อชาวต่างชาตินะครับได้เข้ามาเห็นเกาะกูดของประเทศไทย ก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้เป็นจำนวนมาก โดยวันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้นะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันยังไง โดยความคิดเห็นแรกนะครับกล่าวว่า ฉันมาเมืองไทย 4 ครั้ง แต่ไม่เคยไปเกาะกูดเลย ฉันกำลังวางแผนมาเที่ยวประเทศไทยอีกครั้ง เพื่อเยี่ยมชมเชียงใหม่ เชียงราย เกาะกูด และเกาะช้าง ฉันเคยไปเกาะต่างๆ ในอ่าวไทย เกาะสมุย เกาะเต่า เกาะพะงัน กรุงเทพ และภาคใต้ของประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ว้าว ช่างเป็นชายหาดที่สวยงาม ความรักจากพม่า ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ฉันพบว่าประเทศไทยมีชายหาดที่ชัดเจน สะอาดและสวยงาม ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ชายหาดที่สวยงามในประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า อยากหลีกเลี่ยงสถานที่แออัด เช่นภูเก็ตหรือสมุย คุณควรมุ่งหน้าไปที่เกาะกูด ฉันแนะนำ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า สภาพอากาศกำลังดี เป็นฤดูกาลที่ดีที่สุดสำหรับการไปที่นั่น ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า มันทำให้ฉันต้องเปลี่ยนแผนในเดือนเมษายน ฉันอยากไปดูเกาะสมุยและเกาะพะงัน แต่ฉันก็ไม่ชอบการที่นักท่องเที่ยวแน่นเต็มเกาะ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า หนึ่งในชายหาดที่สวยที่สุดในโลก ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ฉันกำลังไปที่นั่น ความเงียบสงบของเกาะนี้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันพักที่อ่าวพร้าวเมื่อ 3 สัปดาห์ที่แล้ว ปวดเมื่อยมากเมื่อไปถึงที่นั่น และใช้เวลานานมาก เดินเล่นกับต้นมะพร้าวทางตอนใต้สุดของชายหาด มันดีกว่าหลายแห่งในประเทศไทย แต่อย่าคาดหวังว่าจะเดินทางไปง่าย คุณต้องเดินทางหลายชั่วโมงเพื่อไปที่นั่น ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า เกาะกูดเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดอันดับ 4 ของประเทศไทย หาดทรายที่สวยงามและน้ำใส ผสมผสานกับธรรมชาติที่สงบ ร่มรื่นกับต้นมะพร้าวบนชายหาด นอกจากนี้เกาะกูดยังมีป่าชายเลนที่สมบูรณ์และแนวปะการังหลากหลายประเภท ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เนื้อหาเยี่ยมมาก ชื่นชมวิวจริงๆ ฉันคิดว่าคุณเพิ่งขายเกาะกูดให้ฉัน ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ในประเทศไทยมีเกาะที่มีชื่อเสียงมากมาย ฉันชอบเกาะในประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ช่างเป็นสถานที่ที่สวยงามจริงๆ ฉันจะไปที่นั่นเพื่อพักผ่อนและถ่ายวิดีโอ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เกาะกูดของไทยที่ข้างบ้านอยากได้ไปครอบครอง ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่สวยงาม ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า แม้แต่คนไทยเราก็หลงรักเกาะกูดทุกครั้งที่ไปที่นั่น ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เกาะอันเงียบสงบเช่นนี้เป็นสถานที่พักผ่อนที่ดี ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า เกาะที่ดีที่สุดของฉันตลอดไป ฉันเป็นคนไทยและฉันกลับไปที่นั่นในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า เพิ่งกลับมาจากเกาะกูดเมื่อเดือนที่แล้ว คิดถึงเกาะกูดมาก ฉันไปดำน้ำกับนักดำน้ำที่เกาะกูดด้วย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า น่าสนใจมาก เราจะเพิ่มจุดหมายปลายทางในรายการการเดินทางของเราในอนาคต ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่ามันคือเกาะที่สมบูรณ์แบบจริงๆ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เกาะกูดสวยงามมาก ขอบคุณสำหรับการแบ่งปันสถานที่สวยงามแห่งนี้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า การเดินทัวร์เมืองไทย ดูชายหาดสวยมาก ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ฉันคาดหวังว่าฉันกำลังหาชายหาดที่สวยและเงียบสงบ ในที่สุดฉันก็เจอมัน ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า พระเจ้าฉันเคยไปที่นั่น2 ครั้ง และมันน่าทึ่งมาก มีน้ำตกและมีการแกว่งเชือก ฉันไปที่นั่นด้วย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เป็นโลเคชั่นที่น่าสนใจจริงๆ และความคิดเห็นสุดท้ายนะครับกล่าวว่า สถานที่ยอดเยี่ยม ครั้งต่อไปที่ฉันมาที่ประเทศไทย ฉันจะลองไปที่เกาะกูด นี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนที่แอดได้หยิบยกขึ้นมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ โดยความคิดเห็นส่วนใหญ่นะครับ ก็บอกว่า เกาะกูดของประเทศไทยเป็นหนึ่งในเกาะที่สวยงามแห่งหนึ่งของประเทศไทย และเป็นสถานที่ที่เงียบสงบ หลีกหนีความวุ่นวายที่แท้จริง และเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สะท้อนไทยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แอดจะมาสะท้อนความคิดเห็นของชาวต่างชาติในทุกๆด้านให้ฟังใหม่ สำหรับวันนี้สะท้อนไทยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ